ครับสวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ YouTube Nattee Channel พา FC แฟนคลับ แฟนหมัดมวยทุกท่านไปชมการฟิตซ้อมของดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีนหรือดอกไม้ป่าสันติอุบลนะครับ ที่ค่ายมวยสันติอุบล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ดอกไม้ป่าทำการฟิตซ้อมครับอย่างหนักนะครับก็เหลืออีก1อาทิตย์นะครับ ไปเจอกับยอดมวย 10 ล้านวิวฟ้าวันใหม่ช.ไทยเศรษฐ์ เป็นคู่เปิดหัว ของรายการ True4U มวยมันวันศุกร์ประจำวันที่ 2 นะครับศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 เป็นระบบปิดนะครับจัดที่สนามมวยนานาชาติรังสิต ครับนี่ก็มีอาจารย์เทิดไทยสิงห์อัตพลครับจับเป้าให้กับดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีน นี่ครับแข้งซ้ายของดอกไม้ป่าเบิ้ลได้เร็วครับเบิ้ลได้ไวครับ หนักหน่วงนะครับ ชมไปเรื่อยๆครับ มาดูอาวุธครับมีอาวุธอะไรที่เด็ดๆมั่งครับ ที่จะเจอกับฟ้าวันใหม่ช.ไทยเศรษฐ์ ต้องบอกเลยนะครับไฟนี้ฟ้าวันใหม่นะครับเจ้าต่อของเรานะครับไม่ได้กินหมูแน่นอนครับ เพราะเจ้าดอกไม้ป่านี่ก็เป็นเบอร์ต้นๆของภาคอีสานครับ ถือว่าเป็นมวยที่กระดูกใช้ได้ครับไม่ได้เป็นรองเจ้าฟ้าวันใหม่เลยครับ รูปร่างช่วงชก การออกอาวุธ ก็ติวเข้มครับ อาจารย์เทิดไทยติวเข้มครับ ลงทุนปั๊มให้ด้วยครับ เกมการชกจะเป็นยังไงนะครับ FC แฟนคลับนะครับ ติดตามครับ ดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีนจะเจอกับเจ้าฟ้าวันใหม่ช.ไทยเศรษฐ์ นี่ครับไล่แขนมีดักฟันด้วยครับนี่ครับ ต้องอันตรายครับอาวุธอันตรายครับศอกครับ ดอกไม้ป่านี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนฟันซ้าย นะดูการปั้มครับ เหนื่อยครับเจ้าต่อเราเหนื่อยแน่นอนครับไฟนี้ ส่วนคู่ประกอบรายการนะครับคู่เอกของรายการก็จะเป็นคิมรวยนะครับค่ายเดียวกับ เจ้า ดอกไม้ป่านี่แหละครับ เป็นค่ายเดียวกันครับ คิมรวยสันติอุบลคิมรวยสจ.โต้งปราจีนใช้สีเสื้อใหม่นะครับของสจ.โต้งปราจีนนะครับจะเจอกับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตเป็นคู่เอกนำรายการครับส่วนคู่รองก็เป็น เพชรวันชัยวอสังประภัยเจอกับเพชรมงคลอเปติศักดิ์ ส่วนคู่ถ่ายทอดคู่ที่2ก็จะเป็นองซานเพชรดิอาคาเดมี่จะเจอกับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทย คู่เปิดหัวกันนี่แหละครับฟ้าวันใหม่ชอไทยเซจะเจอกับ ดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีน FC แฟนคลับเปิดรับชมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปศึก True4U มวยมันวันศุกร์ ครับแล้วเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีนครับ
ดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีนครับ ซ้อมที่ค่ายสันติอุบลครับ เทรนเนอร์ผู้สอนไปใจสิงห์อัตพลครับ
ซ้อมอยู่ค่าย
ซ้อมมาเก็บตัวมา1 เดือนแล้วครับ เจอกับฟ้าใหม่ทอชัยศรีครับ วันที่ 2นี้ครับ เต็มที่ครับฝากเชียร์ดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีนด้วยครับ